ผลการปฏิบัติงานของกองบัญชาการกองทัพไทย โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง 914 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ขอสรุปภารกิจของพลเอกจีรัชญ์ บุญชญา ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและคณะ ในการตรวจเยี่ยมพื้นที่สำนักงานพัฒนาภาค 3 ดังนี้ เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 พลเอกจีรัชญ์ บุญชญา ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและคณะ เดินทางมาตรวจอ่างเก็บน้ำมูลค่า 45 ล้านบาท หลังจากสำนักงานพัฒนาภาค 3 ขุดลอกแหล่งเก็บน้ำหนองหันตรา ตำบลบ้านทุ่ง อำเภอเมืองพิจิตร ให้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำ 400 ไร่ เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้ง ซึ่งก่อนหน้านี้กรมทรัพยากรน้ำประสานให้กำลังพลและเครื่องจักรกลจากกองบัญชาการกองทัพไทยเร่งงานให้แล้วเสร็จภายในเดือนพฤษภาคมปีนี้ จากนั้นผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้พบปะกำลังพลของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 34 สำนักงานพัฒนาภาค 3 ที่ตำบลหัวรอ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก พร้อมให้โอวาทโดยระบุว่าพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดห่วงใยพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ จึงมอบภารกิจให้หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเตรียมความพร้อมช่วยเหลือในทุกมิติ มาวันนี้เพื่อเยี่ยมเยือนกำลังพลและยังติดตามการดำเนินโครงการโคกหนองนา ซึ่งเป็นโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทุกหน่วยของกองบัญชาการกองทัพไทยดำเนินการเป็นตัวอย่างให้แก่พี่น้องประชาชนอีกด้วย เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 พลเอกจีรัชญ์ บุญชญา ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ร่วมคณะพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดในพิธีสมโภชบรรจุพระบรมสารีริกธาตุยอดพระเกศพระพุทธเมตตามหามงคลและทอดผ้าป่าสามัคคี ทั้งนี้เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนสถาน สืบทอดประเพณีอันดีงามทางพระพุทธศาสนา ณ วัดธรรมวิเชียร ตำบลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ และนี่ก็คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงิน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน อยู่แห่งหนใด กองบัญชาการกองทัพไทยจะอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชน เพราะเราคือนักรบสีน้ำเงิน นักรบแห่งการพัฒนา